ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นเหตุการณ์สลดที่น่าเศร้าสะเทือนใจอย่างมากเลยทีเดียวนะครับเมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ที่ผ่านมานะครับเวลาประมาณ เก้านาฬิกาสี่สิบห้า นาทีได้เกิดเหตุอุบัติเหตุรุนแรงนะครับในพื้นที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะครับเมื่อเครนที่ใช้ยกโครงสร้างสะพานในโครงการก่อสร้างทางรถไฟนะครับได้เกิดพังถล่มลงมาทับขบวนรถไฟโดยสารนะครับส่งผลให้เกิดเพลิงลุกไหม้อย่างรุนแรงนะครับในที่เกิดเหตุและก็ส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บและก็ผู้เสียชีวิตจำนวนมากเลยทีเดียวครับ โดยตามรายงานได้มีการระบุนะครับว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนี้เกิดขึ้นในจังหวะที่ขบวนรถไฟเส้นทางกรุงเทพมหานครนครราชสีมากำลังแล่นผ่านบริเวณจุดก่อสร้างพอดีจึงทำให้เครนที่ตั้งอยู่เหนือรางรถไฟเสียหลักแล้วก็ถล่มลงมาอย่างกระทันหันซึ่งสร้างความเสียหายแก่โบกี้รถไฟหลายตู้และก็เกิดเหตุเพลิงไหม้ลุกลามในพื้นที่อย่างรุนแรงเลยทีเดียวโดยในเบื้องต้นนะครับได้มีการรายงานว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนี้นะครับทำให้มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจำนวนมากซึ่งทางด้านของเจ้าหน้าที่นะครับได้มีการประเมินว่ามีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะครับอย่างน้อยกว่า ห้าสิบห้า ราย แล้วก็มีผู้เสียชีวิตมากกว่าหลายสิบรายเลยทีเดียวซึ่งอย่างไรก็ตามสำหรับตัวเลขของผู้เสียชีวิตนั้นก็ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบและก็ยืนยันอย่างเป็นทางการจากทางด้านของเจ้าหน้าที่อีกทีนั่นเองครับ ซึ่งทางนี้นะครับหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับทางด้านของเจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงานก็ได้เร่งระดมกำลังเข้าควบคุมสถานการณ์นะครับทั้งทีมกู้ชีพทีมกู้ภัยนะครับทีมแพทย์ฉุกเฉินแล้วก็เจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะครับเพื่อช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บควบคุมเพลิงแล้วก็เร่งอพยพผู้ประสบเหตุนะครับออกจากพื้นที่อย่างเร่งด่วนท่ามกลางความตื่นตระหนกของผู้โดยสารและก็ประชาชนนะครับในบริเวณใกล้เคียงเป็นอย่างมากซึ่งชาวบ้านที่อาศัยอยู่จากจุดเกิดเหตุบริเวณช่วงกิโลเมตรรถไฟที่ สองสองศูนย์ หลักที่ เก้า หมู่ที่ สิบเอ็ด บ้านถนนคดตำบลสีคิ้วอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาก่อนถึงสถานีรถไฟสีคิ้วประมาณ สี่ กิโลเมตร ก็ได้มีการรายงานนะครับว่าได้เกิดแรงกระแทกอย่างรุนแรงส่งผลให้ตู้โดยสารรถไฟนะครับซึ่งได้รับความเสียหายอย่างหนักตกรางหลายตู้นะครับแล้วก็เกิดเหตุเพลิงไหม้บริเวณหัวขบวนในทันทีโดยผู้โดยสารจำนวนมากนะครับต่างพากันหนีตายออกมาจากตัวรถกันอย่างอลหม่านท่ามกลางความโกลาหลแล้วก็ตื่นตระหนกกันเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับ และทั้งนี้นะครับหลังจากที่เกิดเหตุดังกล่าวนะครับทางด้านของเจ้าหน้าที่กู้ภัยจากหลายหน่วยงานในพื้นที่อาทิเช่นหน่วยกู้ภัยฮุกสามหนึ่งนครราชสีมาหน่วยกู้ภัยพรหมธรรมสีคิ้วหน่วยกู้ภัยสว่างวิชาปากช่องและหน่วยกู้ภัยสูงเนินได้มีการระดมกำลังเข้าช่วยเหลือผู้ประสบเหตุอย่างเร่งด่วนซึ่งทางด้านของเจ้าหน้าที่นะครับต้องใช้อุปกรณ์ตัดทางเพื่อนำผู้ได้รับบาดเจ็บและก็ผู้เสียชีวิตนะครับที่ติดอยู่ภายในซากรถไฟออกมาก่อนจะลำเลียงส่งรักษาตัวที่โรงพยาบาลสีคิ้วโรงพยาบาลสูงเนินและก็โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาและหลังจากที่ทางด้านของเจ้าหน้าที่นะครับสามารถควบคุมเพลิงที่ลุกไหม้ได้แล้วนะครับแต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ยังคงต้องระดมกำลังนะครับหาผู้ที่อาจจะติดค้างอยู่ในซากปรักหักพังพร้อมกับประสานญาติผู้โดยสารนะครับให้เข้าตรวจสอบรายชื่อผู้ประสบเหตุซึ่งทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็อยู่ระหว่างการสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงของเหตุการณ์เครนถล่มในครั้งนี้นะครับเพื่อที่จะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนั่นเองครับ และล่าสุดนี้นะครับก็ได้มีการรายงานนะครับว่าสำนักข่าวซินหัวของจีนได้มีการออกมาเปิดเผยนะครับว่าทางด้านของนางเหมาหนิงนะครับโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนได้มีการออกมากล่าวในกรุงปักกิ่งถึงเรื่องนี้นะครับระบุว่าทางจีนขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อผู้เสียชีวิตในประเทศไทยหลังได้รับรายงานเกี่ยวกับอุบัติเหตุเครนก่อสร้างของโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีนที่ได้เกิดเหตุหล่นทับขบวนรถไฟพร้อมกับแสดงความเสียใจต่อผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตจำนวนมากโดยรัฐบาลจีนได้ให้ความสำคัญต่อความปลอดภัยของโครงการและบุคลากรซึ่งปัจจุบันส่วนงานก่อสร้างที่เกี่ยวข้องดำเนินการโดยบริษัทไทยในขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบอย่างใกล้ชิดรวมถึงสาเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้ก็อยู่ระหว่างการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนั่นเองครับ และอย่างไรก็ตามนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ทางด้านของนายพิพัฒน์รัชกิจประการนะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับได้มีการออกมาเปิดเผยนะครับว่าตัวเลขผู้ที่ได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตนะครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบแล้วก็ยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับจากทางด้านของหน่วยงานในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องจากการรายงานเพิ่มเติมนะครับได้มีการพบว่าขบวนรถด่วนพิเศษที่ ยี่สิบเอ็ด มีผู้โดยสารและพนักงานรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คนโดยเป็นจำนวนที่นับตามผังที่นั่งของขบวนรถไฟขณะนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบยืนยันตัวบุคคลและดูแลผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอย่างใกล้ชิดทั้งนี้ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวผู้เสียชีวิตและผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าวพร้อมกับแสดงความห่วงใยต่อผู้โดยสารและประชาชนที่ได้รับผลกระทบทุกคนพร้อมกับได้สั่งการให้อธิบดีกรมการขนส่งทางรางและผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยได้ลงพื้นที่ทันทีเพื่อเร่งตรวจสอบสาเหตุของอุบัติเหตุอย่างละเอียดรอบด้านและให้รายงานผลอย่างชัดเจนโปร่งใสเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุในลักษณะดังกล่าวเช่นเดียวกันนี้ซ้ำอีกและได้มอบหมายให้กระทรวงคมนาคมประสานไปยังกระทรวงแรงงานเพื่อตรวจสอบว่าผู้เสียชีวิตและผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ในครั้งนี้เป็นผู้ใช้แรงงานหรือไม่หากเข้าข่ายตามกฎหมายจะได้เร่งประสานสำนักงานประกันสังคมและกองทุนเงินทดแทนเพื่อให้การเยียวยาและช่วยเหลือเป็นไปอย่างเหมาะสมและรวดเร็วที่สุดนั่นเองครับ
โอ้โห เกิดเหตุการณ์รถไฟ น่าจะเป็นขบวนโดยสารด้วยครับชนเครน การสร้างรถไฟฟ้า ความเร็วสูง ช่วงหมู่บ้านถนนคดอำเภอสีคิ้วหมู่สิบเอ็ด เสียงดังมาก โอ้รถโดยสาร มีเปลวไฟมีกลิ่นน้ำมัน อ่าฮะ รถไฟผู้โดยสารน่าจะมีผู้เสียชีวิตนะครับ มีเปลวไฟเข้ามานะครับ เป็นรถโดยสารรถตู้โดยสารนะครับ น่าจะเป็นโศกนาฏกรรมข่าวใหญ่แน่นอนเลยครับ ตอนนี้รถดับเพลิงยังไม่มานะครับ น่าจะเป็นการชนเครนนะครับ เสียงดังสนั่นแล้วก็เครนล้มลงมานะครับ ข้างหลังนู่นนะครับ ก็มีเปลวไฟขึ้นมา
นี่ไปทางนี้ทางมันใหม่ ดูนี่เดี๋ยวดูเครนเออนี่แหละเครนทำทางรถไฟทับรถไฟหน้าที่กักบ้านเราเนี่ย
เออมันมีหัว เออฝั่งเต็นท์อะฝั่งเต็นท์อะรถเข้ามานะคะหลบรถหน่อยนะคะ ข้างในหน่อยนะคะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์